แล็บที่ แปด นะครับ มอเตอร์ซิงโครนัส สมาชิกกลุ่ม A ห้า นะครับ ได้แก่ นายวิทยวัฒน์สมสิงห์ นายตวงสิทธิ์เทียมสิงห์ และนายก้องภพแก่นปรีชา เสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรกิติเดชบัวใหญ่ และดรมงคลด่านบำรุงตระกูลนะครับ จุดประสงค์ของการทดลองในแล็บที่ แปด นะครับ หนึ่ง ปฏิบัติงานเริ่มเดินมอเตอร์ซิงโครนัสนะครับ สอง ปฏิบัติการทดลองทดสอบหาคุณสมบัติ V-curve สาม ปฏิบัติการปรับค่ากระแสกระตุ้นที่จะส่งผลต่อ power factor และขนาดกระแสของ armature นะครับ หลักการทำงานของมอเตอร์ซิงโครนัสนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าซิงโครนัสเป็นเครื่องจักรกลไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานกลด้วยกระแสไฟฟ้าตรงนะครับ ที่จ่ายให้ขดลวดสนามโรเตอร์ ซึ่งการจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงให้ขดลวดสนามโรเตอร์นะครับ จะก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กที่มีค่าคงที่ขึ้นที่โรเตอร์นะครับ ส่วนการป้อนกระแสไฟฟ้ากระแสสลับ สาม เฟส ให้กับขดลวดสเตเตอร์ สาม จุดนะครับ จะก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กหมุนขึ้นที่สเตเตอร์นะครับ จากนั้นจะทำให้เกิดแรงบิดเหนี่ยวนำที่ส่งผลให้โรเตอร์หมุนด้วยความเร็วซิงโครนัสนะครับ ไปในทิศทางเดียวกันกับสนามแม่เหล็กที่หมุนที่เกิดขึ้นในสเตเตอร์ครับ
ทฤษฎี เมื่อมอเตอร์ซิงโครนัสต่อโหลดความเร็วของมอเตอร์จะไม่ลดลง แต่ตำแหน่งของโรเตอร์ที่เคยยึดติดกับสนามแม่เหล็กในแนวเดียวกันจะถูกถ่างออกเป็นตัวเดลต้าดังรูป แปดจุดหนึ่ง จากรูป แปดจุดหนึ่ง มุมเดลต้าเรียกโหลดแองเกิลหรือโทเพสแองเกิล เมื่อเพิ่มโหลดทางกลที่เพลามากขึ้น มุมจะใหญ่ขึ้น และจะต้องจ่ายกำลังที่อินพุตมากขึ้น ดังรูป แปดจุดสอง ครับ ถ้าหากเราพิจารณาความต้านทานขดลวดอาร์เมเจอร์จะได้กำลังด้านเข้าเท่ากับที่สร้างกลที่เครื่องกลสร้างขึ้นเพื่อที่จะแปรสภาพเป็นพลังงานกลสำหรับเฟสเซอร์ของแรงดันและกระแสไฟฟ้าเข้ามอเตอร์เขียนสมการได้เท่ากับ V เซตาเท่ากับ อี เอ บวกด้วย เจ ไอ เอ คูณด้วย เอ็กซ์ เอส นั่นคือ Input Power P in ประมาณ Develop Power หรือ พี ดี จะได้ออกมาเป็นสมการดังนี้ พี ดี เท่ากับ วี ที คูณ อี วี ส่วนด้วย เอ็กซ์ เอส ไซน์ เบต้า หรือไม่คิด Copper Loss และ อาร์ เอ เท่ากับศูนย์ เขียนกราฟแรงบิดที่เครื่องกลสร้างขึ้นมาเทียบกับมุมโหลดได้ดังรูป แปดจุดสาม เทียบ พี ดี และมุมนะครับ พี ดี max ความสัมพันธ์ระหว่าง Develop Power กับตัว Delta จากสมการแสดงการเพิ่มที่เพลาให้มอเตอร์จะทำได้โดยให้มุมเดลต้าต่างออกเป็น เก้าสิบ องศา ก็จะทำให้โรเตอร์หลุดออกจากการยึดกับสนามแม่เหล็กหมุน การปรับกระแสกระตุ้น ขณะซิงโครนัสทำงานขั้วแม่เหล็กทางโรเตอร์จะเคลื่อนที่ตัดกับขดลวดอาร์เมเจอร์เหนี่ยวนำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าขึ้นที่อาร์เมเจอร์เรียกแรงดันไฟฟ้านี้ว่าแรงดันไฟฟ้าต้านกลับและเขียนสมการได้ อี เอ เท่ากับ สี่จุดสี่ เค ดับเบิลยู หรือ Winding Factor คูณด้วย Generate Frequency หรือความถี่ แล้วก็จำนวนรอบ Armature per phase แล้วก็ Phi Maximum Field Flux จากสมการแสดง อี เอ แปลว่า พี เอ็ม แต่ พี เอ็ม แปรตาม ไอ เอฟ กระแสฟิน ดังนั้นจะได้ อี เอ เท่ากับ Winding Factor คูณด้วยกระแสฟินครับ ขณะที่กระแส ไอ เอฟ จะทำให้ขนาดของแรงดันไฟฟ้าต้านกลับ อี เอ เปลี่ยนแปลงไป แต่ส่วนของ ไอ เอ cos theta หรือ อี เอ sin delta มีค่าคงที่ เพราะที่กำลังคงที่ ดังนั้นจึงทำให้ส่วน อี เอ cos delta มีค่าสูงขึ้น และกระแสอาร์เมเจอร์มีค่าสูงขึ้นด้วยดังรูป
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าซิงโครนัสสามเฟส Power Supply Cut Out Switch สี่ pole Servo Drive Power Pack Universal Watt Meter Phase Angle Meter เอ ซี Ammeter ดี ซี Ammeter เอ ซี Voltmeter ลำดับการทดลองนะครับ หนึ่ง การทดลอง V Characteristic ต่อวงจรการทดลองดังรูป แปดจุดเจ็ด ตั้ง Unit Control ไว้ที่ Torque Control สอง ทำการเดินเครื่องมอเตอร์โดยการกดปุ่มสีขาวบน motor terminal board ของมอเตอร์ค้างไว้ และเริ่มเดินเครื่องมอเตอร์จนกระทั่งมอเตอร์เริ่มมีความเร็วเพิ่มขึ้น จนกระทั่งหมุนด้วยความเร็วเต็มที่ จากนั้นจึงปล่อยปุ่มสีขาว และปล่อยให้มอเตอร์หมุนด้วยความเร็วซิงโครนัส เปลี่ยนแรงบิดและค่ากระแสกระตุ้นตามตารางที่ แปดจุดหนึ่ง ถึง แปดจุดสี่ เพื่อหาจุด พี เอฟ เท่ากับ หนึ่ง ตารางที่ แปดจุดหนึ่ง นะครับ ตั้ง torque ไว้ที่ สอง นิวตันเมตร แล้วก็ปรับค่ากระแส ไอ เอฟ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง หกร้อย ตารางที่ แปดจุดสอง นะครับ ตั้ง torque ไว้ที่ สาม นิวตันเมตร แล้วก็ปรับค่ากระแส ไอ เอฟ ตั้งแต่ สองร้อย ถึง เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ ตารางที่ แปดจุดสาม นะครับ ตั้ง torque ไว้ที่ สี่ นิวตันเมตร แล้วก็ปรับค่ากระแส ไอ เอฟ ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ ตารางที่ แปดจุดสี่ นะครับ ตั้ง torque ไว้ที่ ห้า นิวตันเมตร แล้วก็ปรับค่ากระแส ไอ เอฟ ตั้งแต่ สามร้อย ถึง เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ จบการนำเสนอครับ